โอ้มาแล้วครับพี่น้อง ก้อนเบ้อเริ่มเลย ขาวหมอก ข้างล่างมองไม่เห็นเลยครับ
ยกเลิก ปริ้นใหม่ปริ้นใหม่
โอ้โห
สัญญาณก็ปิดสัญญาณไม่มีแล้วก็ปริ้นใหม่
มาแล้วพี่น้อง เราจะลงไม่ได้นะครับอันนี้คือเขาจะไปหลวงพระบางเขาไปได้นะครับ
มันค้างหรือว่ามันปริ้นได้หรือว่ามัน
มาแล้วนะครับ
เจียกระดาษมันค้าง
ขาวโบ๊ะเลย
อ๋อ เจียก อ๋อ
นี่ก็จะเป็นการ นั่งรอให้หมอกมันไปหมดก่อนนะครับ
อ่าใช่ใช่
แล้วเราค่อยลงไปนะครับ ตรงนี้เราไปไม่ได้นะครับ
ใช่ใช่ใช่ถ้ารีปริ้นมันตัวนั้นไม่ออก
ก็ ใครที่กำลังเดินทางผ่านมาตรงหลวงพระบางแล้วก็ไป
ก็ลองออกแล้วก็เปลี่ยนม้วนกระดาษก็ได้ถ้ากระดาษใหม่ ถ้ากระดาษใหม่หมดก็เปลี่ยน
เวียงจันทน์นะครับ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลยก็ปริ้นใหม่เลย
ก็มาจอดพักรถที่นี่ก่อนนะครับ ไม่งั้นคุณก็จะโดนหมอกอย่างนี้ครับ
ไม่ต้องยกเลิกปริ้นใหม่เลย อือฮึ
เห็นไหมครับ วันนี้ฝนไม่ตกนะครับ มีแต่หมอกนะครับ มองอะไรไม่เห็นเลยครับ
บอกมีอะไร
มาแล้วนะครับก้อนเลยครับ เห็นไหมครับ
ตัวเลขใช่ไหม
จับได้เลยครับ
อ๋อบินยกเลิกก่อนก็ได้แล้วบินตัวใหม่มันค้าง
ความหนาวเย็น นะครับ
อ่า
เอาเลยครับ
มันค้างใช่ไหม
ไปไปก้อนละออกเลยพี่ออกแล้วเข้าไปยกเลิกเลย
โอ้โหเห็นไหมครับพี่น้อง ขาวล้วนไปหมดเลย ครับ โอเค
เออเปลี่ยนเจียกระดาษก็ยกเลิกเลย
ไปผ่านมาก็ แวะชมได้เลยครับ
เออใช่ใช่มันนั่นก็ยกเลิกยกเลิก